นั่นนี่อย่างก็มีคนเอา มาแจกคน คำถามเนี่ย คำถามหน่วยบริการประชาชน
ไหนดูดิ ปอนปอน เดี๋ยวใครก็ได้ถ้าว่างช่วยไดให้อาจารย์หวงเนี่ยไปไหนละคุณพี่นั่นเขาไปไหนละ <laughs> อ้าวอยู่นี่ <laughs> พี่ซุก พี่ซุก พี่ซุก
ไฟมันไม่ค่อยพอ ไปเรื่องมันไม่ค่อยดี